แม่เราจะทำอันนี้เว้ย อะไรวะ เบคอนพันเห็ดเข็มทองบอกมา ว่าจะทำเบคอนพันเห็ดเข็มทองเว้ย อ่านไว้อ่านในเฟซบอกว่าเฮ้ย อะไรวะแต่ง500,000ใช่ป่ะ อะไรวะแต่งห้าวะดูแขนใช่ป่ะแต่ง500,000แต่ง500,000จะไปว่ายน้ำไงแต่500,000ว่าทอง10 บาทแล้วก็เลย เราเลยคิดว่าแปลกว่ะว่าเฮ้ยเราไม่ได้คิดขนาดนั้นคือแบบว่าปัจจุบันเราเจอแต่คนไม่เหมือนเรานี่พูดซ้ำสองรอบแล้วเนี่ย เมื่อกี้อ่านไม่ติดเว้ย คนที่เหมือนเรามันหายากไงคือหายากมากเลยมากคือ เหมือนเราคือยังไงอ่ะ เราคิดอะไรแบบเรามีในสิ่งที่คนอื่นไม่มีอ่ะเราใครจะเหมือนเราอะเนี่ยก็ใช่ดิ เข้าใจปะเข้าใจคำนี้ปะ <laughs> เรามีในสิ่งที่คนอื่นไม่มีถามว่าแล้วคนมีตังค์ใช่ไหมไม่ใช่ทั้งหมดของจำนวนเต็ม <laughs> ไม่ใช่ทั้งหมดไง ไม่ใช่อ่ะ <laughs> มันยังไม่ใช่คือทีเราก็นั่งคิดว่าเฮ้ยเราคนจนนี่ทำไมเขาถึงจน ติดอยู่กับอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ปะอ๋อบอกว่าคือสมัยก่อนใช่ปะคือเราจะบอกว่าให้กันกินนะให้ได้แต่จะให้ตลอดให้ไม่ได้เพราะเราก็ ไม่ได้มีกินขนาดนั้นนึกออกปะ <laughs> คือ มีกินนั่นแหละแต่ให้ตลอดให้ไม่ได้เหมือนว่าเราฟังอะไรหลายๆอย่างมาใช่ปะก็จะสอนว่าหน่วยหลวงสอนว่าเฮ้ยถ้าเราจะเฮ้ยนี่คืออะไรรำคาญหมายถึงว่าเราพูดว่า เฮ้ยนั่นแหละ <laughs> เฮ้ยถ้าเธอจะ อะไรวะงงเพราะว่า เธอต้องให้เขาทำอ่ะเธอต้องให้เขาทำกินนะเธอจะไปให้เขาเหรอทั้งชีวิตมันให้ไม่ได้ <laughs> อะไรนั้นเหมือนหมออย่างเงี้ยใช้ความรู้ในการรักษาคนป่วยให้หายเจ็บใช่ปะแต่คนป่วยอ่ะจะต้องแบบ พบเจอโรคอะไรมาแล้วถึงจะแบบมาเสียเงินครั้งชีวิตแบบต้องมานั่งรักษาอย่างเงี้ยไอตอนว่าจะหายดีใช่ปะแบบว่ากว่าจะหายดีนานนะแกเพราะมันติดเชื้อไปแล้วอะอะไรระบบอะไรมันก็พังไปหมดแล้วอะนึกออกปะคือเราเลยคิดคือน้องเราใช่ปะเคยโดนงูกัดน้องแมนน้องเรารักเหมือนกันนะคือเราเป็นคนไม่มีพี่มีน้องเราเลยรักน้องไงแต่ทีน้องเราไม่ทำตัวแบบนั้นไงนึกออกปะน้องเราเป็นคนแบบรักเรียนอะไรอย่างเงี้ย เราตั้งแต่ชีวิตเรานี่เราพูดกับใครได้ดีตลอดเลยนะไม่รู้ทำไมเพื่อนที่เราคบแบบได้ดีทุกคนเลยไม่ใช่ว่าพูดหรอกหมายถึงว่าเราจะอธิษฐานแบบว่าเฮ้ยนิสัยดีบอกคุณนะขอให้แม่งได้ดีมันจริงๆนะทางชีวิตมันก็ได้ดีเพราะมันทำดีไงมันจะต้องได้ดีดีแล้วเหมือนมันคงว่าเฮ้ยมันเจอคนแบบเราแปลว่าเขาเหมือนเราแปลว่าเราทำดีแล้วถูกแล้วเนี่ย แกว่าจริงป่ะ <laughs> เริ่มวิเคราะห์ได้แล้วกูเบื่อพวกมึง แต่บ้านไม่ให้ใครวิเคราะห์ใช่ป่ะใช่ห้ามวิเคราะห์เลย ถามว่าให้ไปดูในเพจอะอะไรอะก็อาจจะใช่ <laughs> คือผมว่าเขาไม่ได้พูดอะไรถึงว่าประวัติว่าอะไรที่มีใช่ไหมก็เริ่มจากต้องมีเนี่ยแหละอภิญญาก่อนก็ถึงที่คือได้ยินมากกว่าคนอื่นก่อนทีนี้ก็ถามว่าสังเกตได้ไหมถ้ามีคนพูดว่าได้ยินสังเกตได้เพราะว่าทำไมคือมันจะแบบว่ามันต่างอะคำพูดอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ต้องคิดแล้วเราพูดไปอะไรเราก็เข้าใจอะแต่เขาไม่เข้าใจว่าคือไม่ใช่ว่าเข้าใจคือเราไม่ทราบอะคือเขาเหมือนถ้าเขาเหมือนเราเขาต้องเหมือนอย่างนี้คือยังไงคือเราไม่เข้าใจเข้าใจปะไม่ต้องมีเขาพวกมันเราไม่ชอบพวกมันอะดีไม่ชอบตอแหลใส่เรา <laughs> จริงเหรอ